สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินทำเลดีนะคะ ติดถนนลาดยางเส้น สองศูนย์ศูนย์สาม บ้านนาชะอมนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมีขนาด สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สิบหก ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคาที่เจ้าของตั้งขายไว้คือไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้พิกัดใกล้ๆจะเป็นวัดเขาสองกล้องนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปทำธุรกิจ อาจจะเป็นที่ดินแบ่งแบ่งขาย หรือว่าจะเอามาทำสวนเกษตร หรือว่าทำธุรกิจนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะเลย พิกัดนะคะจะอยู่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ตัวหน้าที่ดินของเราเลยนะคะ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้น สองศูนย์ศูนย์สาม บ้านนาชะอมนะคะ ด้านหน้าเราค่ะที่เห็นซุ้มเนี่ยจะเป็นซุ้มวัดเขาสองกล้องนะคะ ถ้าข้ามคลองไปตรงเนี้ยค่ะ ประมาณจากที่ดินแปลงเนี้ยไปประมาณ สามร้อย เมตรอะค่ะ ก็จะเป็นตัวตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ข้ามคลองตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้มันเป็นสุดเขตของเขาเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่เสาตรงนี้นะคะ เสา หน้ากว้างนะคะ สามสิบแปด เมตรนะคะ รูปแปลงของเราจะเป็นแนวยาวนะคะ หน้าแปลงที่ติดถนนคือ สามสิบแปด เมตร ส่วนด้านท้ายอะค่ะ ด้านหลังอะค่ะ มันจะกว้าง เจ็ดสิบ เมตรนะคะ รูปแปลงนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะขึ้นให้จากภาพมุมสูงเนาะ อันนี้เหล่งจะพาดูรอบๆก่อนนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ อันนี้เจ้าของยกให้เลย ขาย ขายพร้อมบ้านเลยนะ อันนี้ก็บ้านอยู่ซ้ายมือเรานี่นะคะ บ้านหนึ่งหลัง เหมาะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจะมาทำธุรกิจนะคะ เพราะราคาถ้าที่ดินติดถนนตรงนี้ค่ะ มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านแปดแสนต่อไร่นะคะ แต่ตรงนี้เจ้าของเปิดมาราคาค่อนข้างจะดีคือ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่เจ้าของไม่แบ่งขายนะคะ ขายยกแปลงเลยเป็น สิบเจ็ด ไร่หนึ่งงาน สิบหก ตารางวานะคะ สิ้นสุดเสา สามสิบแปด เมตรก็อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะรวมบ้านนะคะ พอเดินเข้าไปนะคะ ตัวที่ดิน อันนี้ถนนที่เห็นนี่เป็นถนนในโฉนดแล้วเนาะ อันนี้พอดี มันมีบ้านข้างในอยู่หนึ่งหลัง เขาก็มาขอใช้ด้วย แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีทางออกอีกทางหนึ่ง ซึ่งถ้าเราซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าข้างในจะออกไม่ได้ ข้างในเขามีทางออกของเขาเนาะ ตัว ถ้าเป็นตัวด้านหน้าเลยที่ตรงบ้านก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ สองสามต้น ส่วนด้านในนะคะ จะเดินค่อนข้างลำบากเพราะมันค่อนข้างรกเนาะ ลูกค้าก็ดูจากภาพมุมสูงได้เลยเนาะ นี่ มันก็จะเฉียงไปทางต้นไม้ต้นนี้นะคะ แล้วก็ มันก็จะไปหัก ด้านนี้นะคะ ผลฝนเพิ่งหยุดตกไป มันจะแฉะนิดนึงนะคะ มันก็จะไปหักตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยจนถึงเสาเมื่อกี้ที่เหล่งชี้ให้ดูอะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะกว้าง เจ็ดสิบ เมตรเลยนะคะ แล้วมันก็ยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็จะให้ดูที่ดินเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหันหน้าออกทางถนนด้านเนี้ยจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ หน้าออกถนน แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลตรงนี้ประมาณ สามสิบแปด เมตรนะคะ ตรงตำบลเขาเพิ่มจะเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมเนาะ พิกัดใกล้ๆเลยก็จะเป็นเขาสองกล้องนะคะ ก็จะเป็นตัวบ้าน ห่างจากวัดเขาสองกล้องประมาณหนึ่งร้อยเมตร ห่างจากตัวอำเภอบ้านนานะคะ ประมาณ สิบหก กิโลนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ สามสิบ กิโล สามสิบ นิดๆอะค่ะ ประมาณ สามสิบสอง นะคะ ตรงนี้ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะคะ นี่ให้ดู ด้านหน้าก็เขาถมไว้ปลูกบ้านเนาะ ส่วนด้านหลังมันเป็นที่ยังไม่ได้ปรับถมอะค่ะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่นาเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ลูกค้าก็ต้องอาจจะต้องได้มาพัฒนามาปรับถมอีกเนาะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวหน้าที่ดินของเรานะคะ น้ำประปาพร้อม ไฟฟ้าพร้อมสับเลย เพราะว่าอยู่ติดกับถนน สองศูนย์ศูนย์สาม เลยนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเห็นเขาชัดเจนนะคะ เพราะว่าเราอยู่หน้าเขา หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ